และก็หองกระห่างแหงจริงๆ ไฟยังแรงอยู่ อุ๊ย คนสนิทยืนยันว่านักร้องสาวชื่อดังมีฝรั่งนั้นห่วงกระแหงแรงจริงๆ ไฟยังแรงอยู่ หลายคนฮือฮาเมื่อสุนารีและราชสีมาก็ได้โพสต์ตัดพ้อโชคชะตาเมื่อมีบางช่วงบางตอนก็สั่นถึงจบรักกับสามีชาวต่างชาติเนวาเวเตอร์นั้นเคเตอร์นั้นก็มีหลายคนก็ตกใจว่าเอ๊ะตั้งคำถามเกิดอะไรขึ้นหลายคนบันเทิงช่อง 8 ก็เผยว่าให้กำนั้นได้ทำการติดต่อไปคนสนิทของสุนารีและถึงประเด็นโพสต์ถึงเลิกลากับแฟนหนุ่มที่โดยประโยชน์แรกของเขาก็บอกว่าก็ตามที่รุ่นพี่สั่นนั่นแหละค่ะและหมายถึงว่าตอนนั้นมีจริงแต่ไม่รู้ว่าจะเลิกหรือไม่เลิกนั้นก็เร็วๆนี้พี่สุนั้นก็ออกมาพูดแน่นอนค่ะการกระแหงกระหองกันอยู่จริงๆไฟมันยังอยู่แรงอยู่เลยตอนนี้เอาเตอร์นั้นอยู่ต่างประเทศแต่นอกจากนี้ก็เผยว่าจากการว่าที่ฟังคนสนิทพูดแล้วคาดว่าน่าจะเป็นเหตุอารมณ์ที่ไม่ปกติ